โดราเอมอนตอน พ่อโนบิตะลงอบตชมวิหก อยากกินนกเหลือเก
โดราเอมิอนพ่อฉันจะลงสมัครอบต.แต่ยังไม่มีความรู้เรื่องประชาธิปไตยเลยนายมีของวิเศษที่จะช่วยฉันไหมอ่ะ
นจุกวาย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  อุ้ยนายนี่มันจริงๆเลย อ่ะเอานี่ไป แอป Civic Education แอปเนี่ยนะ มันจะช่วยนายมีความรู้เรื่องหลักการประชาธิปไตย และให้ความรู้เรื่องกติกาการเลือกตั้งต่างๆยังไงล่ะ
สุดยอดไปเลยแต่ว่าพ่อฉันคงสู้พ่อใจแอนกับพ่อบักเข้มเบ๊ไม่ได้อยู่ดีอะเพราะพ่อบักเข้มเบ๊ก็เป็นคนรวยมีเงินซื้อเสียงพ่อใจแอนก็มีอิทธิพลข่มขู่ชาวบ้านให้เลือกตัวเองได้พ่อฉันต้องแพ้เลือกตั้งแน่เลยอะโดเรมอน
งั้นเอานี่ไป แอปตาสับปะรด นี่เป็นแอปที่ใช้รายงานผู้โกงเลือกตั้ง ถ้าทำผิดกติกาการเลือกตั้งอะนะ ก็ไม่รอดสักราย
เจ๋งไปเลย
โดเรมอนจ๊ะ แม่ฉันจะไปเลือกตั้ง แต่ยังไม่รู้เลยว่าต้องไปที่ไหน
อ่ะ นี่ แอป Smart Vote แอปเนี่ยนะ เอาไว้เช็คว่าเรามีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่ที่ไหนหน่วยไหนยังไงล่ะ
ว้าวยอดเยี่ยมจริงๆเลยของวิเศษของนายเนี่ย
<laughs> ของฉันที่ไหนกันล่ะ กกต.เขาทำมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชน จะได้มีความรู้ความเข้าใจในประชาธิปไตย และมีการเลือกตั้งที่โปร่งใสที่สุดไงล่ะแต่ถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมมานะ ก็โทรไปสายด่วนกกต. 1444 เลย เพราะทุกเสียงคือพลัง ยับยั้งสิ่งผิด ใช้เสียงใช้สิทธิ์ สุจริตเที่ยงธรรม